คนที่หลงไหล แสงตะวันอย่างผม หรือคนที่ สัมผัส กับ อรุณรุ่ง หรือแสงแรกในเช้าตรู่ของทุกๆวัน มันคงมีความรู้สึก ที่ไม่ได้แตกต่างจากผมมันคือความสงบมันคือความเบิกบาน มันคือความรู้สึกที่เราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดีทุกๆวัน ขอบคุณตัวเอง ที่ทำให้เรารู้สึกคิดได้ถึงชีวิตที่มันเหนือกว่าขอบคุณชีวิต ที่ทำให้เรารู้สึกกับ ความหมายของ การเติมเต็มคุณค่าหรือการสร้างความหมายให้กับตัวเองในการใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขทุกๆลมหายใจ มันคือความ ตื่นรู้มันคือความเบิกบานและมันคือความมีชีวิตชีวาที่เราจะให้กับตัวเองตลอดเวลา สำหรับการค้นพบสำหรับการบรรลุถึงชีวิตที่แท้จริงที่เรากำลังเลือกที่จะใช้มันอย่างมีคุณค่า ทุกๆลมหายใจ